นี่น้องเอาโทรศัพท์พี่ไปทำไมอะ
ก็หนูจะเล่นน่ะ หรือว่าพี่จะไม่ให้หนูเล่นงั้นหนูจะไปฟ้องแม่
ไม่
คือพี่ไม่ให้หนูเล่นหนูจะไปฟ้องแม่
โอ้ย
คือแม่คะพี่เขาไม่ให้หนูเล่นโทรศัพท์แล้วพี่เขาก็ด่าหนูตบหนูด้วยค่ะฮือฮือ
แม่คะคือว่า
อีมิวมึงยังมีหน้ามาเถียงอีกเหรอน้องมันก็บอกอยู่ว่ามึงด่ามันตบมันแล้วมึงยังมีหน้ามาเถียงต่ออีกทำไมมึงเป็นคนแบบนี้ว่าอีลูกเวรอีนรกส่งมาเกิดกูไม่น่าให้มึงเกิดมาเลยอีชั่วมึงจะไปตายที่ไหนมึงก็ไปอีนรกส่งมาเกิด
ค่ะแม่
ห้าร้อยห้าสิบห้าสมน้ำหน้าโดนแม่ด่าไปเลย แม่คะหนูอยากกินแซลมอนดองกุ้งดองพาหนูไปซื้อหน่อยสิคะ
ได้เลยลูก
เฮ้ยทำไมแม่กับน้องต้องทำกับเราแบบนี้ด้วยทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะช่างมันเถอะงั้นเราไปเล่นเกมโรบูดีกว่า
เฮ้อกว่าจะมากันครบ ทุกคนเราขอเอาคนเข้ากลุ่มได้ปะ
หวัดดีค่ะ พี่พี่กับหนุ่มนุ่ม
เรามาแนะนำตัวกันเถอะพี่ชื่อฟ้านะอายุ สิบสาม
พี่ชื่อนิวนะ อายุ สิบสี่
พี่ชื่ออมนะอายุ fourteen.
ชื่อตะวันนะอายุ สิบสาม
ส่วนพี่ชื่อ
หนูชื่อมินนี่นะคะ อายุ สิบเอ็ด ค่ะ น้องพูดแทรกพี่เขาเทมาไหมอะ
เรื่องแค่นี้เองมึงจะไปด่าน้องเขาทำไม
เอาพี่ชื่อมิวนะคะ อายุ สิบสี่ ค่ะ
พี่พี่ค่ะ ไปเล่น เก้าสิบเก้า คืนกันไหมคะ เก้าสิบเก้า คืนมันเล่นได้แค่ ห้า คน แต่กลุ่มเรามี หก คนนะสาว พี่มิวก็ไม่ต้องเล่นสิกะ
ทำไมล่ะ
น้องไม่ให้มึงเล่นมึงก็ไม่ต้องเล่นสิน้อง เพิ่งเข้ากลุ่มวันแรกตามใจน้องเขาหน่อยสิ
งั้นเราไม่เล่นก็ได้ เอานิวเธอไม่เล่นเหรอ
ไม่อะเรากลัวเธอเหงา
ไม่เป็นไรไปเล่นเลยเราจะไปนอนละ
อืมเคร
เอายังไม่มีใครเข้ากลุ่มเลยเหรอ
อีมิวกูมีอะไรจะบอกกูจะใส่ร้ายมึง และจะสร้างแชทปลอมมาใส่ร้ายมึงด้วย และมึงก็จะโดนเตะออกจากกลุ่มนี้ ห้าร้อยห้าสิบห้า คือทุกคนอีมิงมันตบเราอะเรามีหลักฐานนะ
อีมินนี่มึงก็เคเคเด็กปัญญาอ่อนมึงน่ะมันโง่ยิ่งกว่าควายกูจะใส่ร้ายมึงจนมึงโดนเตะออกจากกลุ่ม ห้าร้อยห้าสิบห้า
คือ
อีมิวกูไม่คิดว่ามึงจะเป็นคนแบบนี้เลยนะ กูอุตส่าห์ไว้ใจมึง
กูไม่น่าให้มึงเข้ามาในกลุ่มเลยนะงั้นกูขอเตะมึงออกนะ
ทำไมมันต้องมีแต่คนด่าเราใส่ร้ายเราเรามันผิดขนาดนั้นเลยเหรอ
อีมิวมึงมานี่หน่อย อีมิวมึงไปทุบโทรศัพท์น้องทำไมกูไม่คิดเลยว่ามึงจะเลวขนาดนี้ปกติมึงก็เลวอยู่แล้วแต่ช่วงนี้มึงโคตรเลวเลวสุดๆต่อไปนี้มึงไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้าอีกมึงจะไปตายที่ไหนก็ไป
ค่ะ
เราต้องมีน้ำตา
ทำไมแม่กับน้องต้องทำกับเราแบบนี้ทำเหมือนเรา
ใครโทรมาวะเนี่ย ฮัลโหลค่ะใครหรอคะ
คุณครับรีบมาที่โรงพยาบาลด่วนเลยนะครับ ลูกคุณถูกรถชนคลิปตอนนี้ลูกคุณบาดเจ็บหนักมากรีบมาโรงพยาบาลด่วนเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวจะรีบไปตอนนี้เลยนะคะ
ไม่มี แล้วไม่มีเยื่อใย
คุณคะหมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะลูกคุณเสียชีวิตแล้วค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วหมอขอตัวก่อนนะคะ
ต่อทุกความทรง วันพบการจากลา อาจทำให้เราต้องมีน้ำตา เก็บความเจ็บช้ำอยู่ ซ่อนลึกในจิตใจ ส่วนคนที่เดินจากไป ไม่มี แล้วไม่มีเยื่อใย ไม่มีเหตุผล ต่อ ฉันต่อทุกความทรงจำ